้สบายดีสบาสิทุกท่นเนาะวันนี้พี่ซพยาสาสิมัลเดียวเกี่ยวกับ l G R M เนาะ G R M หรือวาเกลมตานะอันนี้ทำบริษัทได้วเทีมาให้เนาะในระยะที่ว่า9ก้สเมตเนาะเขาเดียวคเดียวลยเนาะเดี๋ยวข้าปเจาสิมาท็ให้เบิร์นอีกเทืีนึ่งเนาะอันจะเป็นรอที่ว่าของบริษัทได้รวนเนาะสารรอซตเกเนี้นะคะที่ว่า9เซน์ไปเนาะรอซอรีเไประการหนึ่งปีเต็มเนาะประมาณนี้เนาะภรรยาหูรักการสั่งสทหารเบิร์โว่า ขอมบริษัทได้ลวนไดเลเนาะสูงเก้าหกเจ็ดหนึ่งหาสองเก้าศูนย์เนาะทราเบียนเนาะอันนี้จะเป็นหลัก C L นี้จะเป็นสองหนี้จะเป็นเบอร์สาทเนาะสรับตัวอนาสิเนียใช่ไหอนาตัวนี้ควัญใหญ่คอมมันนี่สิบหกมิลเนาะสิบหกมิลเนาะยาสิบแปดนิ้วนะตัวนี้เนาะอือเจ้าสองห้นี่จะเป็นที่ว่าเบอร์ข้อหลันี้เนาะมันจะมีสองอันเนาะอันนี้จะทำบริษัทเขาเขยมอมาเนาะเอ้ยใหบ่หลักตัวนี้มันจะมีที่ว่าห้าหกสามสองเนาะห้า แล้วข kind of ้าพเจ้ามาเทให้เบิดเนาะในระยะที่ว่าเ8เนาะนะ56ห้เนาะ18 1่เหนาะตัวนี้เนาะ GL 1 8หดข้าพเจ้ามาเทลูกหัวระเบิดเนาะหรือว่าสลุนเนาะปี2 0 2 4เนาะปี2024สิรรับทันลูนี้จะเป็นที่ว่าทันลูอันนัะรับของวิดีโอนี้เนาะ1น5 9านี่เนาะไ่้เู้ใดสนใจสามารถผหารเบอร์โทร9ก้2 6นเานาะจะเป็นลูกเป็นสาลลูกหัวโจมเนาะตัวนี้เนาะข้าพเจ้าขายเป็นโลเนาะโลนี้ราคาเท ประมาณนี้เนาะอ๋อประมาณนี้เลยเนาะข้าพเจ้าสิมาเทนในระยะที่ว่าเก้าสิบเมตรให้เบอร์เนาะวันนี้ขพเจ้าสิให้เบอร์ลุกเนาะอ่าอันนี้จะเป็นลุกมอเตอร์เนาะอ่าลุกลุกฮวโดน้องกอลุกเนาะจะเป็นลุกหัวโดนเนาะอ่าอันนี้เบอร์หนึ่งเนาะอ่าอันนี้จะเป็นเบอร์ห้าเนาะลุกเบอร์ห้าเนาะข้าพเจ้ามาส่งเทนให้เบอร์เนาะแต่ว่าลุกเบอร์ห้ากับเบอร์หนึ่งเนาะต่างกันคนณระยะหน่อยเนาะประมาณนี้เลยเนาะอ๋อขบเจ้าสิเทนในระยะที่ว่าเก้าสิบเมตรให้เบอร์เนาะสา M นั้นลาะ คนไดสนใจสามารถามเบอร์โทรตามน้าจ้า oh นี the ้เนีาหน็ลงไปสองเจสกเานาะรามีใบห้าประกันเนาะรามีใบห้าประกันร่างกายหนึ่งห้เนาะถ้ากรณียิ่บ้ามีบัตึกสามารถเปลี่ยนคืนได้ร้อยเปอรนต์เนาะเจ้าชี้เทคให้เบอรเนาะในที่ว่าหองจัดเนาะในระยะเก้าสิบเอรนต้เนาะหลังที่ทำบริษัทเจ้าหน้บริษัทดายวัลิตเนาะมันจะตามจัดที่ว่าห้อเลเนาะเนาะขจ้ามาเทอยื่เขาขบเจ้าในระยะที่ว่าเก้าสิบปรเนาะประมาณนี้แหละเนาะก่านส่งงานให้ลูกค้าน้อทุกทครั้มีที่ อันที่เป็นเขาจะมาหนีลูกหัวระเบิดระบาดสลุดเนาะของบอร์สามเนาะบอร์สามนี่สามารถหีได้ที่ว่าสัตย์ใหญ่ในหนอนเนาะสัตย์ใหญ่เนาะเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเนาะเอาไปมาให้หนีสัตย์ใหญ่เนาะติดตามไปที่ว่าเขาจะหนีเลยเนาะแต่ละนัน่งเลยเนาะ หลามจัดที่ว่าข้าพเจ้าเทพไปเนาะประมาณนี้เลยเนาะข <c oughs> ้าพเจ้าสีสง่งเทปให้เว้ยเนาะเอาหลามแล้วกันเนาะห <c oughs> ลามกี่นี้เนาะนี่บอกตัวเล็กเนาะอบ่ได้เปลี่ยนอย่างเนะประมาณนี้วิดีโอนี้จบเพียบเท่านี้เนาะคอยติดตามวิดีโอต่อไปเนาะ